สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง รายการท่ออินเตอร์คูลเลอร์กับท่อหม้อกรองอากาศของ ISUZU D-MAX นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ All New นะครับผม รุ่นเก่าผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ All New ก็ถือว่าเก่าแล้ว All New ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม จนมาถึงปี สองพันสิบเก้า อ่า ผมจะขอพูดรายการท่ออินเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับผม ท่ออินเตอร์ถ้าเราดูรูปจากตำแหน่งของจริงนะครับผม มันจะมองไม่ค่อยเห็น ดูจากรูปนี้นะครับที่ชี้เห็นไหมฮะ เห็นแค่สองท่อน แล้วก็ท่อท่อเหล็กที่อยู่ด้านในซ้ายขวาแล้วท่อยางที่ไปต่อกับอินเตอร์อีก ด้านในอีก มันจะมองไม่เห็นนะครับผม ตัวนี้เรา ต้องมาดูรูปจากแคตตาล็อกถึงจะเห็นหมด ว่าจากไหนไปไหนนะครับผม งั้นมาที่รูปแคตตาล็อกครับ อ่า เห็นไหมครับ ในรูปหน้ารถ จะหันมาทางนี้นะครับผม ตามที่ลูกศรชี้ แล้วข้างขวาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ตามที่ชี้เลยนะครับผม ส่วนข้างซ้าย ก็จะอยู่ฝั่งนี้ตามที่ชี้ ข้างละสามท่อนนะฮะ มันจะมีข้างละสามท่อนรวมเป็นหกท่อน ท่อนกลางที่มีขายึดเห็นไหมครับ ที่ชี้สองข้างเนี่ย มันจะเป็นท่อเหล็กนะฮะ นอกนั้นเป็น อีกสี่ท่อนอ่ะ มันจะเป็นท่อยางนะครับผม ควรสั่งให้ถูกข้างนะฮะ ท่อยางหรือท่อเหล็ก อันเนี้ย ควรวง ควรขอรูปแคตตาล็อกเอาไปวงส่งให้เขาดูดีกว่า ถ้าพูดปากเปล่าเนี่ยบางทีอาจจะสั่งยากกันนิดนึง ต่อมาจะเป็นของ D-MAX ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม รูป ถ้ารูปตำแหน่งจากของจริงมันก็จะดูยากอยู่เหมือนกันนะครับผม จะมีแค่สองท่อนนะครับผม แต่ถ้าเรามาดูจากแคตตาล็อก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตามในรูปเลยที่ชี้เลยนะฮะ มันจะมีแค่สองท่อนนะครับผม ต่อมาจะเป็นท่อยางหม้อกรองอากาศนะครับผม ท่อหม้อกรองอากาศ อ่า ถ้าท่อย่นหม้อกรองอากาศเนี่ย มันจะ เข้าไปหาเทอร์โบนะครับผม แต่ถ้าท่อตรงปลายหม้อกรองอากาศหรือท่อเก็บเสียง ของ All New ปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะ ถึง ถึงปี สองพันสิบเก้า อ่ะ มัน มันจะอยู่ข้างแก้มบังโคลนนะฮะ ตัวเนี้ย และต่อมาท่อหม้อกรองอากาศ ของ ISUZU ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ท่อย่นหม้อกรองอากาศกับท่อเก็บเสียง ท่อเก็บเสียงตัวนี้มันจะไม่ได้อยู่ข้างแก้มแล้วนะฮะ อ่า ตัวนี้มันจะมาวางอยู่บนคานหม้อน้ำหรือว่าคานไฟหน้านะครับผม อ่า จะเป็นแบนๆตามรูปนี้เลยนะครับ รูปจริงเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ ถึงมันจะวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ น้ำก็ไม่เข้านะฮะ อ่า เพราะว่าตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงฝากระโปรงมันจะมียางเส้นหนึ่งติดอยู่ ถ้าเราปิดฝากระโปรงลงปุ๊บเนี่ย ยางตัวนี้จะไปครอบกันน้ำพอดีเลยครับ ผมขอมาแวะตรงหม้อกรองอากาศทั้งลูกแป๊บหนึ่งนะครับผม เอ่อ หม้อกรองอากาศทั้งลูกเนี่ยมันจะมีท่อหม้อกรองอากาศเนี่ย ตัวนี้จะออกไป ตรงท่อเก็บเสียงข้างแก้วบังโคลนนะครับผม ท่อตัวนี้ มันจะติดมากับหม้อกรอง มันจะไม่แยกขายนะครับผม ถ้ามันแตกถ้ามันเสีย มันจะไม่แยกขาย มันจะมาพร้อมกับหม้อกรองอากาศทั้งลูกเลยนะครับผม แต่ถ้าทุกคนไปซื้อ หม้อกรองอากาศทั้งลูกของเอ่อของเทียม มันจะไม่มีมานะฮะ จะไม่มีข้อต่อตัวนี้มานะครับผม เนี่ยตามรูปที่ลงคู่กันไว้เนี่ยนะฮะ เทียบให้ดูได้เลย ตัวนี้มันจะไม่มีมา ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน ความรู้เรื่องอะไรมีอีกเยอะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ